สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวกุมภ์ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะแบ่งเป็นคนโสดนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ การอ่านพลังงานแบบนี้มันไม่สามารถตรงได้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณเนาะในการรับชมรับฟังนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมพลังงานของชาวกุมภ์นะคะ ในช่วงกุมภาพันธ์ ได้8ดาบ ก็มีความรู้สึกว่าในช่วงเดือนกุมภาจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ชาวกุมรู้สึกว่ามันมีความไม่แน่ใจ มันมีความสับสน มันรู้สึกว่าเราไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไรในสถานการณ์นี้ดี บางคนอาจจะรู้สึกเหมือนไม่มีทางออกในสถานการณ์ ไม่รู้ว่าเราควรจะเดินหน้า เราควรจะถอยหลัง หรือว่าเราควรจะเลือกทางซ้าย หรือว่าควรจะเลือกทางขวา มันเหมือนเราถูกขัง หรือว่าถูกพันธนาการอยู่กับบางสิ่งบางอย่างอะเดี๋ยวเรามาดูสำหรับความรักของคนโสดชาวกุมภ์นะคะ ก็รู้สึกว่าชาวโสด เป็นคนโสดที่เราค่อนข้างที่จะเราแฮปปี้อยู่แล้วกับตัวเอง แล้วก็เรามุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของการทำงาน มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไขว่คว้าหาความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ค่อนข้างเป็นพลังงานที่มีความรักให้กับตัวเองสูงมากๆ แล้วก็เรามีความสุขได้ด้วยการอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เงียบเหงา รวมถึงว่าตัวเราเนี่ยอาจจะดูดุๆด้วยนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ทำงานในระดับที่มันดูอยู่สูงส่งอะ The Emperor นะคะ คือคนที่เป็นผู้นำ เป็นคนที่เราดูโดดเด่น ดูน่าเกรงขาม ดูน่าเชื่อถือ มันดูเป็นแบบ เป็นผู้ใหญ่ที่ดูน่าเคารพอะถามว่ามีคนสนใจเราไหมอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นนะคะกวางรู้สึกว่ามันมีคนที่อยากที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้เรา แต่คนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า คือพลังงานของเพื่อนๆชาวกุมภ์ตอนนี้มันเหมือนกับว่า ไม่ว่าเพื่อนๆจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ คือตัวเราอ่ะมันกลายเป็นว่าเราเหมือนอยู่ดูสูง จนทำให้คนที่เขาสนใจเราเขารู้สึกว่าเขาเป็นแค่เด็กเองอะเด็กถือเหรียญ แต่เราเป็น Emperor แล้วอะเราเป็น King of the King ไปแล้ว แล้วก็เราดูดุมากๆด้วยพลังงานมันดูดุ พลังงานดูแบบ Independent มีอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็เราดูชอบที่จะอยู่คนเดียว ไม่ได้ชอบที่จะเข้าสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมีแต่พลังงานของการปลีกวิเวก คือเราแฮปปี้กับการที่จะใช้เวลาของตัวเอง บางคนอาจจะเพราะว่าเรามีประสบการณ์ที่ไม่ดีอะหรือว่า มันมีเรื่องราวบางอย่างที่ยังอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ก็มองว่าชาวกุมที่เป็นคนโสดในช่วงเดือนกุมภาต่อให้จะมีหรือไม่มีใครเข้ามา ตัวเราก็ดูโฟกัสกับตัวเองมากๆ มันมากจนทำให้เราอาจจะไม่ได้มองเห็นถึง คนที่เขาสนใจเรา โดยเฉพาะยิ่งเขาอาจจะ ด้วยเลเวลของการทำงานที่น้อยกว่าด้วยก็ได้ หรือว่าด้วยอายุที่น้อยกว่า มันดูมีความห่าง ไม่ว่าจะห่างด้วยหน้าที่การงาน ห่างด้วยอายุ ห่างด้วยการศึกษา หรือห่างด้วยฐานะทางสังคมอะไรก็ตามอะแต่มันเหมือนกับว่าเราดูอยู่ ในเลเวลที่เขารู้สึกว่ามันยากที่เขาจะแบบเหมือนแบบไปไขว่คว้าเราลงมานะคะอ่ะทีนี้เรามาดู คนที่มีคนคุย คนที่มีคนคุยเนี่ยค่อนข้างมีความรู้สึกว่า มันมีความเครียด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่า8ดาบตรงนี้อาจจะเป็นพลังงานของคนที่มีคนคุย ชัดมากๆเลยว่า ในช่วงเดือนกุมภาเรามีความเครียด เรามีความกังวล มันมีความรู้สึกว่า เราไม่ได้รับการเติมเต็ม เราไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ คือก็รู้สึกว่าคนที่เขากำลังคุยกับเราเนี่ย เขาค่อนข้างเป็นคนที่independent น่ะ เขารักอิสระ เขาอยากจะทำอะไรก็ทำ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆด้วย แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์แบบที่ คือเขาเป็นคนที่ชอบให้ผู้คนวิ่งตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ใช่คนที่วิ่งตามใคร ควีนถือไม้เท้าเนี่ยเป็นอารมณ์ของคนที่ดู มีสัญญาณของการชอบการเล่นเกมเบาๆ คือหมายความว่า เขาอาจจะสนใจเรานะ แต่ว่าเขาจะไม่แสดงออกว่าเขาสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีแค่เหมือนหย่อนเหยื่อลงไป แล้วก็ให้คนอื่นเนี่ยวิ่งไล่ตาม อารมณ์ประมาณนั้น แล้วก็เขาดูไม่แคร์ไม่ค่อยสนใจด้วยเป็นคิงถือดาบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเงียบไป เขาก็ดูไม่ได้ไล่ล่าตามเรา แต่ว่าเขาก็จะเหมือนมีการปล่อยเหยื่อบางอย่าง เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็ยังอยู่ตรงนี้นะ เขาก็ยังดูเหมือนจะสนใจเรา เพื่อให้เราเนี่ยกลับมาอยู่ในวังวนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าสำหรับคนที่มีคนคุยชาวกุมถ้าใครสถานการณ์ตรงกับตรงเนี้ย เดี๋ยวขอดูคำแนะนำหน่อย จริงๆอ่ะเรามีโอกาสข้างหน้านะเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ตอบโจทย์ ถ้าเราตัดสินใจ move ไปข้างหน้า เราจะได้เจอความรักที่หนักแน่นมั่นคงอย่างที่เราตามหา เพราะฉะนั้นเนี่ยลองพิจารณาสถานการณ์ของตัวเอง ถ้าเราวิ่งอยู่ในวังวนกับคนที่เขาดูไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจ แล้วก็ไม่ได้100%กับเรา การที่เราต้องวิ่งวนเป็นเหมือนหนูที่วิ่งแบบปั่นจั่นไปอย่างเงี้ย ต้องถามตัวเองว่าเรายังมีความสุขไหม ถ้าเรามีความสุขอยู่โอเคไปได้ แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา เต็มไปด้วยความรู้สึก9ดาบและ5เหรียญ คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้รับการดูแล เราไม่ได้รับการเติมเต็ม ไม่ว่าเราจะให้ไปเท่าไหร่ เราก็ไม่เคยได้รับกลับมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลอง move ตัวเองไปข้างหน้า เรามีคุณค่าอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่เห็นคุณค่า เราก็ไม่จำเป็นจะต้องให้ค่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลอง move ไปข้างหน้าตัดใจ มันอาจจะรู้สึก เจ็บอยู่บ้างในตอนแรก แต่ถ้าตัดสินใจเดินหน้าไปได้แล้วเนี่ย คือเราจะ มันเหมือนกับเราจะได้เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วเราจะได้ไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่คู่ควรกับความรักความสัมพันธ์ที่เราพร้อมที่จะมอบให้ผู้อื่นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีคนคุยนะ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ คนที่มีคู่ พลังงานของคนที่มีคู่ชาวกุมภ์ คือก็รู้สึกว่าในช่วงเดือนกุมภานะ พลังงานชาวกุมภ์ค่อนข้างที่จะ มันดูมีความเข้มข้น เปิดมาด้วย10ดาบเลยสำหรับบางคนชาวกุมภ์ที่ ถ้าใครที่เคยมีประเด็นปัญหากันแบบหนักๆ อาจจะทะเลาะกันแล้วก็เหมือนแยกย้ายแบบอาจจะไม่ได้เลิกอะเลิกไม่เลิกไม่รู้ แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าเงียบแล้วก็แยกห่างมันดูเหมือนแบบ มันดูเหมือน ถูกดาบแทงกันคนละดอก แล้วก็แบบแน่นิ่งไป ทีเนี้ยกวางมองอ่านให้2กรณีเพราะว่าไพ่ไม่ชัดแต่มันตามด้วย The World ก็รู้สึกว่าสำหรับบางคนนะที่ตัดสินใจว่าจบแล้วก็จะจบกันแบบที่ไม่หวนกลับมา เพื่อนๆกำลังจะได้โอกาสใหม่ๆ ที่เป็นโอกาสที่เป็นเหมือน Hierophant น่ะ Hierophant คือหลังจากที่มันจบแล้วทุกอย่างมันดีมาก Hierophant The Sun แล้วก็ Knight ถือไม้เท้า เรากำลังจะได้ชีวิตที่อิสระ ชีวิตที่มีความสุขล้านลา ความสว่างสดใส และเรากำลังจะได้เจอคู่ partner ตัวจริงที่จะพร้อมสร้างความมั่นคงกับเรา ในอนาคต ทีนี้พอด้วยความที่มันเชื่อมด้วย The World ก็รู้สึกว่ามันได้2กรณี ถ้าสำหรับบางคนที่ยังรู้สึกว่า คนเก่าคนนี้ที่เคยเป็นคู่บางคนอาจจะแต่งงานกันแล้ว หรือว่าแบบมันมีความเป็นครอบเป็นครัวกันแล้ว ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไงความสัมพันธ์เนี้ยมันยังซ่อมแซมได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ในกรณีเนี้ยกวางว่าถ้ากลับมาฟื้นฟูกันได้ใหม่เนี่ย มันจะยังสามารถกลับมาเป็น The Sun แล้วก็ Knight ถือไม้เท้าได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการตัดสินใจขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เพื่อนๆเนี่ยมีอยู่ในใจ ก็รู้สึกว่าคำตอบที่เพื่อนๆมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นด้วย เรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้น ทุกๆสิ่งความรู้สึก มุมมองก็รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆมีทุกอย่างพร้อมแล้ว คือเรามี Data เรามีข้อมูล เรามีความรู้สึกที่มันกลั่นกรอง เรามีกระบวนการทางความคิดที่ถึงพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนนี้เราคิดไตร่ตรองแล้วว่าการกลับไปไม่เกิดประโยชน์ การเดินไปข้างหน้าเพื่อนๆกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่ เส้นทางที่สว่างไสวมากขึ้น แต่ถ้าใครตัดสินใจแล้วว่าคนคนนี้แหละยังไงก็ยังเป็นคนที่ใช่ เราพร้อมที่จะซ่อมแซมความสัมพันธ์นี้ แล้วเราทำอย่างเต็มที่มันก็ยังสามารถกลับมาซ่อมแซมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของคนที่มีคู่เนี่ย ไปได้ทั้งสองทางขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกุมภ์นะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ